สวัสดีคุณ FC ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าออนก็ได้มาถึงที่จำปาดงแล้วนะคะ ไปไหนกันหมดเนาะเงียบจังเลยนะคะ ทุกท่าน เงียบมากเลยนะคะ ป้าออนก็มาสามล้อนะคะ มาสามล้อ นี่นะคะ กล่องข้าวป้าออน นี่นะคะ กล่องที่ป้าออนนะคะ จะเอามาให้นะคะ คุณครูนะคะ คุณครูใหญ่นะคะ นี่นะคะ สวยนะคะ สวยนะคะ ก็ได้มาถึงแล้ว เดี๋ยวป้าออนพาไปดูนะคะ ว่าเขาชุมนุมอะไรกันอยู่นะคะ ตรงโน้นนะคะโน่นค่ะ มองเห็นไกลนะคะ คุณ FC เดี๋ยวป้าออนพาเดินไปดูนะคะ มุมนี้นะคะ คุณ FC
แม่นไทยเดียวกันอยู่บ่ครับ
สวัสดีสุขุสุคน
บ่ได้ฮู้จักกันเด้
ใส่ใส่เนาะคุณครูคุณครูใหญ่นั่นน่ะ
โอ้คุณครูตีบ่
เฮ้ โอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเนง
อืม
ขอบคุณนะคะ
น่าสิอยู่
โอ้
แล้ว
ป้าเพชรย่าพามากับใครอ่ะ
ปล่อยมาปั๊บไผหลัง
เอา
ตัว
ทำไมป้าออนไม่รู้เลยเนี่ยย่าพาบอกว่าโอ้ยไม่ไปหรอกป้าออนชวนย่าโอ้แสดงว่า เขาไม่นั่นเราเขาไม่มาอยากไม่ไม่อยากขึ้นรถกับเรา
เราเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเรา
มาเซอร์ไพรส์มา
โอ
เราปวดเมื่อย
้
เซอร์ไพรส์
แล้ว
เห็นไหมไล่ไล่หลังป้าออนมาเห็นไหม
ออน ถ้านั่งสามล้อกับป้าออนก็ปวดหลังปวดเอวปวดกระดูกกระเดี่ยว
เออนั่นแหละ เออ
อ๋อ
ถ้ามารถตู้กับลุงพงษ์เนาะ
อืม
ก็นั่งสบายเองก็เย็น
หนูว่าอันน่าจะเป็นเพราะว่าอากาศเพราะมันค่อนข้างหนาวแล้วคุณอาจจะหนาวเพราะก็เลยมา
อืม
ค่ะ
รถยนต์
ค่ะ
ค่ะ
ป้าออนไม่รู้นะคะย่าพามาถึงถึงก่อนป้าออนอีกเห็นนั่งอยู่เอ้า
โอ้ยรถสามล้อป้าออนก็ขับยิ่งกับเต่าเนาะของลุงพงษ์ผัดขับยิ่งกว่าจรวด
ตกใจเลยนะคะทุกท่าน
หลับตาแป๊บเดียวถึงเลย
ก็ ไล่หลัง ไล่หลังหนูมา แม่น้อง ไล่หลังหนูมา
ตามหลังมาเฉย
สวยนะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะเอากล่องข้าวนะคะ ไปให้ คุณครูนะคะ คุณครูใหญ่นะคะ นี่นะคะ กล่องข้าว ที่คุณ FC นะคะ สั่งให้คุณครูนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะขับนะคะสามล้อนะคะ ปู่ผ่องนะคะ ไปเอาไปให้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าคุณครูใหญ่นะคะ อยู่นู่นนะคะ อยู่บ้านนะคะ ของของคุณแอดนะคะแอดแอนนะคะ ตามป้าออนมาเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ <laughs> ตามมาดูกันนะคะ โอ้โหมาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะ เจอแล้วนะคะ เจอแล้วนะคะ เราจอดตรงนี้เลยนะคะ บ้านของนะคะของ แอดแอนนะคะ จอดตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
นี่มายืนนี่ก็ได้ครับ
มาถึงแล้ว
ป้าออน
มาถึงคุณครูคุณครูใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ มีคุณ FC นะคะ สั่งกล่องข้าวให้
โอ
คุณค้รูใหญ่นะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ
ครับขอบคุณมากเลย
ค่ะค่ะป้าออนก็เลยต้องเอามาให้ด้วยตัวของป้าออนเอง
ครับผมครับ
คือ
นะคะ
ผมโอ้
อย่างครับ
กล่องข้าวของป้าออนนะคะ
พ่ออ่อนพ่ออ่อน
ค่ะค่ะป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ
ครับผม โอ้ขอบคุณ
ค่ะ
อันนี้เอ่ยลุงพล
มากเลยครับ
ค่ะ
ครับผมครับผมพี่
ก็ได้ถึงแล้วนะคะ ได้ถึงมือคุณครูแล้วนะคะ
ครับอันนี้รู้ตัวตนที่ผ่านมาเนี่ยมืดมนเลยผม ไม่รู้ใครเอาข้าวมาให้กินไม่รู้ว่าใครเอาอะไรให้แล้วไม่ยอมบอกอยู่เบื้องหลังตลอดเลย เนาะขอบคุณมากเลยนะครับครับขอบคุณครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นที่ระลึกครับพอดีนะพวกผมกินข้าวเหนียว
ก็ได้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ
ก็คงใส่กระติบนี่แหละไปกินไปเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ พอดีเลยเนาะค่ะเนาะ
พรุ่งนี้ ครับขออนุญาตลาเลยเนาะเพราะว่าตอนเช้าจะไม่ได้ลากัน
ลูก ค่ะค่ะ
บางทีผมตื่นตั้งแต่เช้านะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณมากๆคำใด อ่า คำใดนะครับที่ผมได้ล่วงเกินคำพูดใดวาจาใดได้ล่วงเกินก็ขอโทษทุกทุกท่านด้วยครับผม
ค่ะ เช่นกันนะคะ
เนาะเนาะเนาะทุกท่านเลยครับทุกท่านเลยนะครับ
ครับ โอเคครับ
บางทีจะไปแต่เช้าครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
โชคดีนะคะ โชคดีนะคะโชคดีนะคะ
ครับเช่นกันนะครับอยู่ที่นี่ก็มีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะ
ครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม
อย่าอย่าลืมอย่าลืมจ่ายค่าไฟค่าน้ำนะสองบาท
ค่ะ เช่นกันค่ะเช่นกันค่ะ
ครับผม
สองบาทนะ
ครับผมครับผม
มีเหรียญบาทวะล่ะ
มี
<laughs> ก็หยอกล้อเล่น
ก็
นี่
นะครับ
ครับผมครับผมขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าโอนนี่นะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เจอกันใหม่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงเพชรโอ้ ถ่ายช่องกล้องแล้วบ่เนี่ยฮะเฮาอายแล้วบ่เนี่ยฮะ
หอย เขาจะมาเกี่ยวข้าวเป็นบ่
ฮะเขาจะมาเกี่ยวข้าว
ใช่ไหม
ก็ให้ถึงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
กล่องข้าว
อ๋ออ่ะไปหาลุงพลหนุ่นลุงพลทำ
คุณ FC ได้สั่งนะคะ มาให้ป้าออนก็เอามาให้
บ้าน
อ่า
เรียบร้อยแล้วนะคะ
หาเรื่อง
ลุงพลเห็นแล้วนะคะ
สบายดีปะ
ตกใจเลยใครมาเนาะ
ยังไม่เลิกทำงานอีกเลยครับ
นา
ยังทำอยู่นะ
ย
ทำไปจนกว่าจะทำไม่ไหวใช่ไหมปะ
<laughs>
แล้วใครเป็นลูกน้องตอนนี้น่ะ ไม่มีเหรอ
ลุงพลทักทายนะคะ
เออขับขับคนเดียวเลยเหรอ ยกคนเดียวขับคนเดียวบอก อ้าวไหนบอกว่ามีลูกน้องเมื่อกี้ผมถามมาลูกน้อง
<laughs>
นี่
แต่ก่อนลุงพลได้เป็นลูกน้องนะคะ เป็นลูกน้องนะคะ นี่นะคะ
ปลาชิน
ก็ทักทายนะคะ ป๋านะคะ
เพื่อนเก่าที่ทำงาน
ที่ทำงานเก่านะคะ
มาเยี่ยมลุงพล
ลุงพลเคยเป็นลูกน้องนะคะ ไปกับรถนะคะไปกับรถ
หัวหน้าก็ยังเป็นพี่เชียนกับ
เนาะ
พี่นพเหมือนเดิม
ใครมาเยี่ยม
อยู่คนส่งไงอยู่ด้วยกัน
คิดถึงคิดถึงลุงพลก็เลยมา มากับลุงเพชร
เหนื่อยไหมครับขับรถมานี่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไกลไหม
นั่งสบาย
นั่งสบายไหม
นั่งสบายแสดงว่าไม่ได้ขับสิ
นั่งสบาย <laughs> นั่งสบาย ป๋าบอกว่านั่งสบาย
แล้วพักที่ไหนครับคืนนี้ พักอยู่ไหน
ครับแล้วเหรอ
เดี๋ยวครับ
ฮะ
กลับแล้วลุงแวะมาหาเจ้าซื้อ
ฮะ
แวะมาหาเจ้าซื้อแล้วครับเลย
นอนอยู่ที่บ้านนครพนมสองคืนแล้วนาย
เหรอ
จ้า
เลยพามาหาเจ้า
เอาบ้านบ้านป๋าอยู่นี่บ่อยู่นครพนมนี่บ่
อ๋อ อยู่สุพรรณนู่น
เออ อย่างว่าละคนมีเมียมีเมียหลายคนเนาะมีบ้านหลายคน
เออว่าสันว่า <laughs>
เออนี่อย่างเจ้า
ลุงพลนะคะแซวเล่นนะคะ
ผมมีคนเดียวไปไหนก็ไม่ได้
เปล่า
ก็ขอบคุณนะคะคุณ
อ่ะ
เอฟ ซีนะคะ
ส่งส่งแผ่นนะครับไหนๆก็มาแล้วส่งแผ่นชลาเลย
โอ้ย บาทนี่พ่อแม่พี่น้องลุงพลแหม
นี่นะครับแผ่นนี้นะครับ โอ้ย
กล้าใช้ลูกพี่ใหญ่เลยนะคะคุณ
เอาแต่แผ่นชลานะครับ
เอฟซีค่ะสวัสดีค่ะ
เปลือกไม่เอานะครับเปลือกไม่เอา
เอาไปด้วยเปลือก
ลูกพี่ใหญ่นะคะ เนี่ยลูกพี่ใหญ่นะคะ แต่ก่อนลุงพลนะคะเป็นลูกน้องนะคะเพราะนี่เพราะนี่เป็นลูกพี่นะคะ
อ่าเมื่อก่อนใช้ผมผมขอใช้คืนบ้าง
ขับคนขับรถนะคะ
ครับ
ที่มากับลุงเพชรนะคะ มาเป็นเพื่อนนะคะ มาเป็นเพื่อนกันกับลุงเพชร เป็นลูกพี่นะคะ
พี่หัวหน้าคนขับรถ ค่อยเป็นคนขับลูกน้อง
ลุงพลเคยเป็นลูกน้องตั้งแต
จำจำได้ไหมเขาปาดหน้าเราป๋า
่
จำได้ จำได้หมดเลย
ปาดหน้ากูใช่ไหม เชี่ยว
แต่หน้ากูเจ้าอย่างนี้
<laughs> ก็ขอบคุณนะคะ
เจอลูกพี่ใจเราก็
ลุงพลนะคะ ดีใจนะคะเห็นป๋านะคะป๋าซินนะคะ
ห่อไม่ได้ด้วยดิ เอาตรงน็อตพอดีนะมันอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ เอ่ยชื่อนะคะ
อ้าว
เป็นเพื่อนนะคะ
อันนี้ทำบ้านให้เขาอยู่
เป็นเพื่อนร่วมงานตั้งแต่สมัยนะคะลุงพลนะคะทำงานอยู่ที่กทมนะคะ
ผมไม่ได้อยู่เขาหรอก ทำให้เขาอยู่ ทำบ้านให้เขาอยู่ได้บุญได้กุศล
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ เกิดชาติหน้าก็จะได้ดูนู่น